สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ครูเจ๊าะลูกอีสานมาหาหนูขี้ขมครับผม มื้อนี้บินเดี่ยวครับ สมาชิกบ่มาครับ ไปกรุงเทพฯแล้วครับ พรานเอครับ มาคนเดียวครับผม นี่ครับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศป่า นี่ครับ ป่าดงใหญ่ครับ หม่องที่เคยหาเที่ยวก่อนล่ะครับ มาหากับพรานเอสี่กงครับ มื้อนี้เลาะมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่เข้ามาก็พ้อแล้วครับ อยู่แถวๆเก่าครับพี่น้อง พ้อแล้ว นี่ครับ ขวยมันครับพี่น้อง ขวยบ่ใหญ่ครับ น่าจะเป็นหนูลูกมันครับ นี่ครับ แปวพี่น้องครับ แปวงามๆเลยครับ ทางขึ้นมัน ทางออกจากขวยมันครับ หนูพวกนี้มันต้องมีแปวครับ ดักตามแปวมันเลยครับ ฮูหนึ่ง ขวยหนึ่งสิมีตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไปครับ ดักกันครับพี่น้อง สำหรับเหยื่อของเฮาก็เป็นมันคือเก่าครับพี่น้อง มันพร้าวครับ นี่ครับ ย่างมาได้สักพักหนึ่งพี่น้องครับ มาพ้ออีกขวยหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ฮอยขวดกินบ่ค่อยมีครับแถวนี้ แต่ว่าย่างมาพ้อขวยเลยครับ นี่ครับ ขวยบักใหญ่เลยครับพี่น้อง น่าจะเป็นพ่อแม่มันครับนี่ เดี๋ยวหาเลาะหาแปวพี่น้อง หาแปวนี่หายากกว่าหาขวยอีกเด้ครับ มันหกครับ นะครับ หาแปวเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ หายาก โอ้ พี่น้องครับ พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว หาบักดนเลยครับ โอ้ หาบักดนเลย นี่ครับ แปวครับ โอ้ พี่น้อง อยู่บ่ครับพี่น้อง ว่าอยู่บ่นี่ แต่ว่าก็แปนดีเด้ครับพี่น้อง แปนดีครับ ลองหางเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองหางเบิ่ง จับยากจักหน่อยครับพี่น้อง หก เรียบร้อยครับผม เมื่อเช้าครับพี่น้องครับ มายามหนูครับผม ใส่ไว้สองกรงครับ หมู่บ้านครับ มาครับ ยามนำกันครับพี่น้อง สิหมานบ่ครับมื้อนี้ มาครับพี่น้อง ยามกรงแรกครับพี่น้อง อากาศหนาวครับมื้อนี้ ลมแฮงครับ ลั่นบ่ครับพี่น้อง โอ้ ลั่นอยู่ครับ ลั่นอยู่ ลั่นอยู่ โอ้ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ หนูขี้ขมครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นลูกมันครับ กำลังเป็นบ่าวนะครับ แต้มแรกครับพี่น้อง กรงแรกหมานแล้วครับพี่น้อง ไปยามกรงที่สองครับผม บาด พี่น้องครับ ยามกรงที่สองครับผม กรงสุดท้ายเลยครับ ห่างสองกรงครับพี่น้อง มันหก มันหายากครับ นี่ครับ หมายไว้แล้วครับ เบิ่งกันนะครับพี่น้อง ลั่นบ่ มีตัวบ่ ลั่นอยู่ครับ ลั่นอยู่ ลั่นอยู่ครับ มีตัวบ่ครับ มีตัวบ่ครับ โอ้ เห็นแล่นอยู่พี่น้อง เห็นแล่นอยู่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ครับ แม่มันครับนี่ ตัวใหญ่เติบครับ นี่ครับ โอ้ ห่างสองกรงถืกทั้งสองครับ มื้อนี้ครับ โอ้ หมานหมานครับพี่น้อง 100% เลยครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด หนูขี้ขมครับ บางหม่องก็จะเอิ้นหนูฟันขาว หนูงาม หนูนวลครับ หนูนี่ก็บางดินบ่ครับ บางหม่องเอิ้นหลายหลายอย่างครับ ตามพื้นที่ครับ นะครับพี่น้อง มันหมานครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ